ใครก็ไม่รู้ มาแอบฟังเราร้องเพลงด้วย
คิดไม่ผิด ที่ติดตามหัวใจศรราม แทบปลก แถมผิว ก็เกลี้ยงเสียงก็เพราะ ดูแล้วช่างเหมาะ ช่างเหม็น เจ้าเป็นเทพี หรือวีนัส หัวใจ หวัดวา วิดวิด ดูปากน้อย จมูกนิด พระมายืนพิษ ยืนเพ่ง แม่สาริกา ลิ้นทอง สวยจริงเจ้าของ เสียงเพลง
ชมซะเขินเลย ฟังคำคม เขา ชม ว่างาม ของพระเอกศรรามวัยรุ่น
ชมไหนก็ได้
นี่มันเป็นบาปหรือเป็นบุญ มายืนลุ้น รีบเร่ง ไม่ ชม ว่าคมสัน ฉันปากหวาน อ้อนวอน มาออดอ้อนแม่ ช่างไม่อาย หรือมีนิสัย อวดเบ่ง ชอบรับงานมากหักหอม อีกหน่อย ก็สูง คุณเซ็ง
กลัวคนดูจะเบื่อแล้ว
ใช่ ทำงานหนักไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะ
แรงพี่ยังเหลืออีกเยอะ พี่เพิ่ง18เอง
ตายแล้วดีแล้วจะได้เลี้ยงลูกน้อง
นี่แหละสำคัญเลยนะ แม่นาง แม่นางรู้หรือเปล่า เราอยู่ในแผ่นดินนี้มา ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ เราไม่เคยพบเห็นใคร หน้าตาสะสวย เหมือนกับแม่นางมาก่อนเลย
แล้วเธอจะเคยเห็นฉันแน่ๆยังไงเพราะว่าฉันเพิ่งเข้ามาอยู่แผ่นดินนี้ได้เพียงแค่2 วันเองจ้า
ฮะ เพิ่งเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ได้แค่2 วันเท่านั้นเองเหรอ
ใช่แล้ว
<laughs> แสดงว่าม่านมันทะเลเนี่ยมันคงสวยและมันก็น่าอยู่ มาอยู่ที่นี่ได้2 วันแล้วก็คงจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆอยู่ต่อไปเรื่อยๆเป็นเดือนเป็นปี เราพูดถูกหรือเปล่า
โอ้ยนี่ ไม่ใช่เลยไม่ถูกเลยนี่เธอรู้ไหมถ้าหากว่าฉันเนี่ยนะเป็นคนแผ่นดินนี้วันไหนที่ฉันได้ลืมตาอ้าปากมามองดูโลกได้ฉันจะรีบออกจากแผ่นดินนี้ทันทีเลย
เอ้า ทำไมล่ะ เป็นอะไรไป
พูดแล้วก็โมโห
แผ่นดินนี้มันไม่น่าเที่ยวมันไม่น่าอยู่ตรงไหนทำไมถึงกับต้องย้ายแผ่นดินหนีเลยบอกเราได้หรือเปล่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะก็เธอว่าไหมล่ะคนแผ่นดินนี้เขาเป็นคนแบบไหนกันก็ไม่รู้เวลานึกรักก็สั่งให้คนไปรับแต่พอเวลานึกเกลียดนึกโกรธขึ้นมา ก็สั่งให้คนไปฆ่าเห็นฉันเป็นคนเป็นผักเป็นปลาถ้าหากว่าเป็นเธอถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอจะรู้สึกยังไงบ้างล่ะฮะ
ใช้ไม่ได้
ใช่ใช่ไหม
นี่ม่านมันทะเลมีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่นะสิ
เวลาที่นึกรักก็ให้คนไปรับแต่พอนึกเกลียดนึกโกรธก็ให้คนไปฆ่า
ใช่
นี่ใช้ไม่ได้นี่มันทำแบบนี้แสดงว่ามันต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆเลย
แง่สิ
โอ้โหทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลยเธอจำชื่อมันได้หรือเปล่าไอ้คนนี้แหมเลวจริงๆ
ชื่อมันใช่ไหม
จำได้ไหม
มันน่ะชื่อ
ค่อยๆนึกเธอจำได้หรือเปล่ามันชื่ออะไรบอกเรามาเดี๋ยวฉันจะไปจัดการมันเอง
มันชื่อ
ตายตายมีคนแบบนี้อยู่ในแผ่นดิน
ไอ้ไปไป มามา มามาไปไปอะไรเนี่ยแหละ ฉันจำไม่ได้อ่ะแต่ว่ามันชื่ออะไรไปไปมามาเนี่ยเธอ ถ้าลองนึกสิ ว่ามีไหมคนที่ชื่อว่าไอ้ไปไปมามาเนี่ย
ไอ้ไปไปมามา
ใช่
โอ้โหถ้ามันชื่ออย่างนี้ฉันก็ไม่คบมันคนหนึ่งแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
คบกับมันชีวิตจะไปข้างหน้าหรือจะถอยหลังก็ไม่รู้
ไปชื่อเขาไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ
อ๋อแต่ว่ามันไม่ได้ชื่อว่าไปไปมามาใช่ไหม
ใช่มันมีคำว่าไปหรือมานี่แหละ
อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเราจะช่วยนึกอีกแรงหนึ่งนะ
ดีเลยเธอช่วยฉันนึกหน่อย เฮ้ยมันชื่อว่าอะไร
ไอ้นี่มันชื่อ ไอ้เทศบาลนครสวรรค์ใช่ไหม
มันคล้ายกันตรงไหนเนี่ยฮะกับมามาไปไปเนี่ย
ก็แค่ลองถามดูเฉยๆ
ฉันตลกด้วยเหรอฉันกำลังโมโหมันอยู่เนี่ยเห็นไหม
ใจเย็นๆอย่าโมโหมากเดี๋ยวนึกชื่อมันไม่ออก เดี๋ยวนึกแล้วชื่ออะไรนะ ไปไปมามา
ชื่อทำไมฉันนึกไม่ออกนะ
มังสุมา
ฉันไป
จะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
มัน
แต่ลองถามเจ๊เขาดูก่อน เผื่อจะใช่ แต่ไม่น่าใช่หรอกนี่แม่นาง คนที่กำลังพูดถึงอยู่มันชื่อว่าไอ้นี่หรือเปล่า มังสุมา
มังอะไรนะเธอ
มังสุมา
มังสุมา
ไม่ใช่แน่
ถูกต้องแล้วค่ะ
ๆ
มันชื่อว่า ไอ้มังสุมา ถูกต้องแล้ว
มังสุมา
ใช่ เธอเก่งมากๆเลยเธอคิดได้ยังไงเนี่ยแต่เธอจำเอาไว้ก่อนนะว่าเธอน่ะอย่าเข้าใกล้มันมันทั้งชั่วมันทั้งเลวมันเลวมากๆเลยนะเธอ
จริงเหรอ นี่ไอ้มังสุมามันไม่ได้จ่ายค่าตัวเธอใช่ไหมนะ แล้วทำไมโกรธมันขนาดนี้เนี่ยฮะ
มันอยู่ในท้องเรื่อง
ทำไมโกรธขนาดนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะ
มังสุมา
แม่นางใจร่มๆก่อน ถ้าหากว่าเป็นองค์กษัตริย์มังสุมาเนี่ยฉันจะบอกเลยว่าองค์มังสุมาเนี่ยเขาเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ถ้าหากว่า ใครไม่ไปทำให้พระองค์ท่านต้องโกรธไม่เป็นหมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรีขององค์กษัตริย์มังสุมา พระองค์ท่านก็จะไม่ดุร้ายโมโหร้าย อย่างที่แม่นางกำลังเข้าใจอยู่นะ
นี่ ฉันว่าคนที่กำลังจะเข้าใจผิด น่าจะเป็นเธอซะมากกว่านะ
เป็นฉันเหรอ
ใช่นี่ไอ้หนุ่ม ฉันจะบอกให้นะ ว่าฉันกับไอ้มังสุมา
จับไหล่ด้วย
ฉันเคยเป็นเพื่อนเก่ากับมันมาก่อน ฉันรู้ดีเลยว่าหน้าตามันเป็นคนยังไงนิสัยใจคอมันเป็นคนยังไง
เหรอ มันหล่อไหม
ไม่หล่อ
จริงเหรอ
ดำ หูกลาง
ดำเหรอ ฟันเหยินไหม
เหยิน แค่ตอนเด็ก
ถึงว่าสิ ไอ้มังสุมาเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โหตาย
เป็นเพื่อนเก่ากับมันมาก่อนมันจะไม่รู้เหรอฮะ
จริงอ่ะ
โถ่ โม้จริง
อย่าเถียงฉันเลยนะนี่ฉันรู้จักองค์กษัตริย์มังสุมาดีเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันนี่แหละ ให้นามว่าองค์กษัตริย์มังสุมา
ก็บอกว่ามังสุ
นี่ไง ไอ้มาเองเลย
โอ้ย